โอเคก็ผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมลองเอา mod แสงเงาออกเว้ยเออนะลองเอา mod แสงเงาแล้วก็แบบพวกเอฟเฟกต์ต่างๆพวกนี้ออกเว้ยคือมันมีบางคนนะครับที่บอกว่าเอ้ยไม่ชอบหรอกนะ mod แสงเงาอะไรพวกเนี้ยนะก็เลยอ่ะเอาลองเอาออกให้แล้วกันก็เดี๋ยวโหวตกันดีไหมแบบเออใครชอบนะครับกดหนึ่งแล้วกันไม่เอาให้พิมพ์เลยชอบ mod แสงเงาครับกับบางคนแบบ ไม่เอา mod แสงเงานะครับคอมเมนต์มานะครับถ้าเกิดคอมเมนต์ไหนดันเยอะที่สุดนะครับแสดงว่าทุกคนต้องการแบบนั้นโอเคนะโอเคเนาะส่วนผมเนี่ยชอบ mod แสงเงามากกว่านะโอเคเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์ละกันก็อย่าลืมมาดันโพสผมนะจะได้รู้ว่าเออคนชอบ mod แสงเงานะฮะมาวันนี้มาเล่นกันเลยดีกว่านะครับในเซิร์ฟ ไอ พี เอ็ม ซี เค เอส ซี เค เอส เอ็น จุด เน็ต นะครับผมนะถึงไม่มีแสงเงาก็สวยนะเห็นไหมมันก็สวยแล้วอะครับอืมวันนี้ปิดเทอมมานะมา มาไล่ตบคนดีกว่านะฮะ ใครเจ๋งเนี่ยก็มาเลยนะฮะใครคิดว่าเก่งเท่เทพอะไรก็มาเลย ผมได้ได้ทุกคนยุเหลา <laughs> มามาไหนวะนี่เจอแล้วนะฮะแมปนะฮะอะไรวะ สเกรสสเกรสขออนุญาตเบาลำโพงแป๊บนึงนะเพราะว่าผมเปิดลำโพงเล่นคอมนะฮะ โอเคเนาะแต่เวลาดูหนังเนี่ยต้องใส่หูฟังนะครับเพราะเดี๋ยวรบกวนคนอื่นนะฮะอืมใช่นะเวลาดูหนังนะครับฟังไม่ผิดนะฮะเพราะว่าเวลาดูหนังมันจะสนุก ช่างแม่งดีกว่า <laughs> เล่นดีกว่า ขอโทษขอโทษขอโทษมาต่อดีกว่านะฮะตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเกมกันนะฮะตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ ไอ พี เอ็ม ซี เอส ซี เค เอส เอ็น จุด เน็ต นะครับตัวเกมได้ใน description นะครับสามารถกดดาวน์โหลดเข้ามาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับผมหรือว่าใส่ ไอ พี เข้ามาเล่นด้วยก็ได้นะครับสำหรับคนที่มี ไอ พี แล้วเราไปเริ่มเราไปเจอกันในเกมยังผมนึกว่าจะเริ่มแล้วแล้วเราไปเจอกันในเกมเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้จะจะมาดูนะว่าเราโหดขนาดไหนนะนี่ มาทับสอบไปแล้วฮะ fast bridge กันเลย fast bridge ดีไหม fast bridge ดีคนจริงก็ต้อง fast bridge กันนะเออเฮ้ยทำไมแปลกๆวะมันไม่เหมือนกับตอนใส่ mod นะ เออดีนะกระจกแยกเป็นบล็อกๆอย่างเงี้ยผมว่ามันมองง่ายดีอะนะครับกระจกแยกเป็นบล็อกๆมันจะทำให้เราแบบเออดูกับการแบ่งการแบ่งคอลัมน์บล็อกอะไรได้ดีขึ้นนี่ขนาดพูดว่าดีขึ้นแล้วมันยังร่วงอีกนะครับกดโยนทิ้งไปเลยนี่มันโหหัวร้อนนะพูดเล่นพูดเล่นไม่ร้อนไม่ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวกด tab เหรอ เออลุมเขาเหรอ <laughs> โอ้ผมนึกว่าทีมผมสองโอเคทีมผมห้าโอเคโอเครอดได้ <laughs> นึกว่าทีมผมสองอีกทีมหนึ่งห้านะนี่ขนาดอ๋อทีมเราถึงกลางก่อนนะฮะผมชอบแบบนี้ว่ะ รู้สึกว่ามันมันดีมันดีจังเออเดี๋ยวผมกลับฐานแป๊บนึง เอ้ยเอาเพื่ออะไรอะนายฟิตจัดเหรอเอาผมไม่ต้องตอบบล็อกโชว์หรอกเหมือนหล่อไอเวน <laughs> เหมือนหล่อไอเวนเดี๋ยวแป๊บนึงเอ่อขุดบล็อกขุดบล็อกโอเค ทิ้งไป เดี๋ยวเราแลกชุดก่อนนะรู้สึกมันมันเข้มเลยนะครับ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวสองคนลุมห้าชนะเหรอ ผมไปบุกฐานมันแป๊บนึง นะครับทีมอีกทีมเขาสองคนนะเราห้าคนเนี่ยคือเขาทีมเราต่อบล็อกเงี้ยเพื่ออะไรอ่ะเออผมก็ยังงงนะฮะเพื่ออะไร อ่าบอสตายยังวะ เอ่อเดซโซน ทีมเราฆ่าไปหมดแล้วใช่ไหมทีมมันเกิดใหม่ยัง ไม่ใช่ว่ามาเดี๋ยวผมไปไปดักก่อนนะครับ เดี๋ยวมันมาฆ่าเราได้นะอ๋อทีมเรากลับฐานไปแล้วฮะโอเค เออลูกแคนมันเนี่ย เอ้าโอ้โหจบแล้วลูกแคนออกแคนไปเลย จบเออเออจบแล้วจบแล้วออกแคนไปเลยบอส <laughs> นี่นี่ออกแคนไปเลยไงโหดปะล่ะโหดปะล่ะ มามามา ต้องเอาจริงละนะครับ แหมไม่พอไม่ตั้งใจเล่นหน่อยแล้วเอาใหญ่เลยนะฮะ ฮะพอไม่ตั้งใจเล่นแล้วเอาใหญ่เลยนะฮะมาทำโทษดิ ฮะเราต้องเจอพี่สินเอาจริงแล้วน้องๆและและน้องๆเดี๋ยวเจอเอาจริงแล้วไม่ไหวนะเออ เออเอาพอละแค่เนี้ยเดี๋ยวขอแลกเข็มทิศสักอันนะฮะผมเป็นคนที่ชอบดูเข็มทิศนะครับ จะได้ไม่หลงทิศนะฮะไม่หลงทิศไม่หลงทิศ โอเค เอ่อเข็มทิศมาสำหรับผมเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดแล้วนะครับเพราะมันสามารถมองได้ทุกอย่างเลยนะทุกคนเออนะเรากินยาโดบเข้าไปฮะเจ็ดสิบห้าบล็อกครับแล้วก็รู้เลยว่าสิบห้าบล็อกห่างจากตรงนี้เยอะไหมอะไรเงี้ยนะถ้าสามสิบบล็อกเนี่ยมันอยู่ใกล้แล้ว นะครับแล้วก็คิดเดี๋ยวว่าตีเดียวเดียวร่วงไหม มันอยู่ไหนอื้อ อื้อเรียบร้อยฮะตายไปแล้วคนหนึ่งอยู่นู่นครับอยู่ฐานมันเลยนะอ้าว ผมถามคำถามเดียวลูกแคนไหมมันไม่บุกเลยว่ะ สงสัยมันกลัวผม แหม เกรงกลัวเหรอฮะ ถามคำเดียวว่าลูกแคนหรือเปล่า ไม่ตอบโต้เลยทีเดียวเชียว เออ เออเออก็มาดิครับ เออก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับอ้าวก็มาดิครับ โดนสองนัดลงสองทีตายเออไอ้ชนะไป ชนะแล้วครับผมสองลุมอะไรวะห้าลุมสองนะครับภูมิใจมากเลยชนะคนนะฮะก็คือลุมชนะนะฮะลุมก็บ้าแล้วบุกโยนเดียว <laughs> โอเคก็อย่างน้อยทีมก็ช่วยกันเตียงให้แล้วกันนะมาต่อต่อต่อ อย่างมันนะครับน้องๆแบบอะไรดีวะ ลาวไหมชอบลาวอ่ะบล็อกเหรอบล็อกก็ได้บล็อกก็ได้บล็อกนี้น่าจะหนึ่งหนึ่งหมดโอเค เยี่ยม เริ่มเริ่มขอดูดน้ำทีนึงนะ อืม อ่า กินน้ำแล้วอร่อย นะ อืม จะต้องผลิตน้ำยี่ห้อตัวเองละ น้ำยี่ห้อสินหลอ อืม อยากเป็นหมอกินน้ำสินหลอสิครับ <laughs> เกี่ยวอะไรวะ ไม่น่าเกี่ยว ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย ตึ๊ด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  <laughs> ผมต่ออย่างนี้ก่อนนะครับไม่งั้นคนอื่นบุกได้ไงนะชนะแล้ว auto win ว่ะ ฟึบ หนึ่งสองฟึบโอเคธนูรีไอธนูสุพีมฮะกดเลย แตกหนึ่ง แตกสองยังไม่เดินโอ้ผมยิงอนาคตอะถ้าเกิดมันยืนนิ่งตลอดผมก็ยิงโดนแล้ว เรียบร้อยชนะแล้วครับ ขอต่อไว้หน่อยนะเผื่อตก <laughs> ตกตกได้ตกได้ผมโง่ครับผมโง่ ออกตัวเลย กูโง่กูตก ขอต่อเถอะนะ เออ ขอต่อ โอเค อืม ยิงล่วงไป เฮ้ยเขามีธนูเหรอ ชึบ ไม่โดนวะ ต้องเอาไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นภัย โอเค ช่างมันแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่มีใครแลกของได้คุ้มเท่าเราแล้ว มา อาหารมาแล้ว ต่อไปเอาที่ขุดนะครับ จริงป่ะเนี่ย บุกเราเหรอ เขาอาจจะโยนของให้แต่เราไม่เอาเราหยิงนะฮะ เพราะเรามีของเยอะแล้ว เดี๋ยวเราแลกอะไรดีนะ แลกที่ขุดแล้วกันนะฮะ อ่า ที่ขุดอันนี้ เอ้ย ที่ขุดอันนี้พอ โอเค ได้ที่ขุดแล้ว ยังไงต่อ ที่ขุดแล้ว อะไรอีกวะ ลืมคิดไม่ออก เอายาแล้วกัน โอเคไหม เอา เอาหมวกด้วย เอาหมวกด้วย เออ อ่ะ ป้องกันไว้ก่อนนะฮะ ใส่หัว พอเขาโยนของให้ครับ thank you ฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำอย่างนี้แล้วก็ชนะยุเรานะ นาย ขอบคุณมาก thank you so much หลายๆเด้อ เดี๋ยวเราไม่ต้อง ไม่ต้องขุดเตียงมาแล้วกัน เพราะว่าเขาไม่น่าเป็นศัตรูกับเรานะฮะ เรียบร้อย ไอฮิ เอ้ย ไม่ทำเงี้ย เอ้ย เรียบร้อยดิ โอ้ย เอ้า ผมเดินตกเพราะมันติดไฟ กระโดดแล้วมันติดไฟ โอ้ กินน้ำหนึ่งหืม อืม อะไรวะ กระโดดติดไฟทุกคน หัวร้อนว่ะ เป็นแมงแค่นี้ เรียบร้อย ผมบุกเลย โอ้โห มันเป็นลูกแคนอะไรวะเนี่ยฮะไอ้บอส ลูกแคนฆ่าหัวแคนได้ไง มันไม่ถูกต้อง มันนี่เด้ อืม ทำไรอะ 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 ก็ไอเวนตายไปดิ หลุดหลุดออกเกมเรียบร้อยหลุดเกมเรียบร้อย โอเค ทีนี้เขาไม่รู้มีธนูปะเนี่ย ถ้ามีเขาก็เสร็จผมนะ เรียบร้อยครับ เนี่ยยิงยิงขายิงตูดเนี่ย โอ้โหมันบังด้วย เอาช่างแม่งแล้วกันนะครับ บุกเลย ขออภัยในคำหยาบนะ เอ้าเขาล่วงอ่ะ เขาเป็นมะม่วงมาเนี่ย ล่วงได้อ่ะนะ สำหรับผมที่บอกเลยไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะ ขออนุญาตทับช็อปนะ ขี้เกียจเดินกลับไปถาม จริง เดินกลับไปมันเสียว่านะ เสียว่า เสียว่าหมดเหลา มา อื้อ ต่อไป ไม่อันนี้ไม่ได้ใส่ชุดนะเนี่ย <laughs> ก็คือต้องเล่นให้เขาตีเราไม่โดนอ่ะ อืม ถ้าเขาตีเราไม่โดนก็ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้านะฮะ เนาะ ง่ายๆ ครับถ้าเขาไม่มีสิทธิ์แตะต้องตัวเราได้เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนะฮะมาบุกเลย คนสุดท้ายนี่น่าจะลงง่ายๆนะฮะเพราะเขาน่าจะยอมนะครับคนนี้ผมว่าเดินไปขุดเตียงมือเปล่าเลยดีกว่านะฮะ อ๋อถือมือเปล่ามือเปล่าไปขุดเตียงเลยคนนี้เขาไม่ไม่ทุบไม่ทำอะไรผม นี่ สวยเดดโซน โอ้ยสุดยอดลูกแคนว่ะนะเจอลูกแคนดีๆก็อย่างเงี้ยแหละครับน้องๆก็ใครอยากเป็นลูกแคนผมติดคลิปอย่างงี้ก็อย่าลืมทำอย่างงี้นะเห็นว่าเนี่ยเดดโซนมี เอ็ก เอ โอ ด้วยครับทุกคนอย่างงี้สิว่ามันเรียกว่าลูกแคนตัวจริงมันต้องอย่างงี้ดิวะนะทุกคนเออไม่ใช่ลูกแคนแบบไอ้บอสเนี่ยมันไล่ฆ่าผมเนี่ยไม่ดีโอเคไหมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่เต้ด้วยนะครับสำหรับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมสินแดงนะทุกคนสินหล่อนะรู้จักป่ะ S I N X O ใครอยากเจอผมเนี่ยหรืออยากตบผมแบบไอ้สินมึงกากจังวะเข้ามาเจอกันในเซิร์ฟได้เลยนะครับ ไอ พี ใต้ description นะครับผมตัวเกมก็ใต้ description เช่นกันนะครับสำหรับใครที่ไม่มีตัวเกมก็สามารถโหลดตัวเกมได้นะครับ ไอ พี แปะให้ในตัวเกมแล้วนะครับสำหรับใครที่มีตัวเกมแล้วทุกอย่างแต่ว่าไม่มีเซิร์ฟไม่มีว่าไม่รู้ว่าเข้าเซิร์ฟนี้ยังไงนะครับ ไอ พี เอ็ม ซี เอส ซี เค เอส ไอ เอ็น จุด เน็ต นะครับใต้ description ที่พี่เต้แปะให้หรือตามรูปที่ขึ้นให้ก็ได้นะครับคลิกตามหรือใส่ตามเลยนะฮะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ